สวัสดีสวัสดีค่ะ
พี่ จ้าสวัสดีจ้าพี่โจ
เป็นจั่งใดนอนฝันดีอีกหรือบ่หรือจั่งใดเนาะมื้อนี้มันเช้าวันเลขออกเนาะค่ะ
ก็ก็ฝันก็ฝันดีแน่อยู่จ้า
ค่ะ ฝันฝันมาจังไหน
พอดี
ว่าให้เอฟ
เอาก็ฝันว่าเขามาลาบไก่ให้กินอยู่เฮียนแหมจ้าไม่
ซีฟังแหน่ โอ้ยมาลาบไก่ให้กินอยู่เฮียน
จ้า
ป้าน
เมื่อคืนนี่เขามาเฮ็ดลาบไก่ให้กินอยู่เฮียนหมอหนึง
หลังจากซื้อเลขแล้วว่าต่อไป
จ้า
อัดเอาหลายแล้ว
จ้า
ป้าดโธ่มื้อนี้ย้ำมื้อนี้ย้ำเนาะค่ะย้ำความฝันของคุณน้อยเนาะค่ะเช้าวันเลขออกคุณน้อยก็ให้ตามสัญญาคุณน้อยบอกว่า ถ้าฝันดี คุณน้อยสิโทรมาบอกตอนเช้าเนาะค่ะ อันนี้คือเช้าวันที่เลขออกเนาะค่ะวันที่สิบหกช่วงเช้า เวลาตอนนี้ก็สิบแปดโมงกว่าๆสิเก้าโมงนี่แหละค่ะ
จ้าจ้า
เอาฝันว่าหยังก่อนกินลาบไก่
ฝันว่าเพิ่นมาเฮ็ดลาบไก่ให้กินอยู่เฮียนจ้ะพี่หมอหนึง
โอ้ไก่กับมีเก้าเด้อมันเด้อ
จ้า
ลาบลาบนี่ล่ะลาบนี่ล่ะ
จ้า
บัดนี้อันนั้นหลังจากซื้อเลขตัวใดไปก็สามเก้า
จ้าสามเก้าจ้ะ
สามเก้าตัวเดียวเลยว่าสองไป
จ้า
ตัวอื่นบ่ได้เอาแม่นบ่ค่ะ
บ่จ้า
โอ้เอาสามเก้าตัวเดียวได้กินลาบไก่นี่คือคือเน้นย้ำเนาะค่ะ
จ้า แต่ว่า ซื้อไว้ซื้อก็ซื้อไว้ตารางบนมันเอาจ้า
ไว้เอาน้ำดิต้องเอาน้ำดิ
จ้า
อย่าอย่าเฮ็ดเขาอันน่ะแอดเคยหงายหลังมาแล้วดิแอดโจเคยหงายหลังสิล่ะเอาแต่ล่างสิล่ะเพิ่นเพิ่นออกบนแม่โอ้ย
อ๋อ
งวดนั่นก็ได้
แบบนี้ได้มันเสียไว้ทั้งบนทั้งล่างเลยซั่นน่ะพี่
ค่ะคันเพิ่นว่าล่างก็อย่าสิเอาแต่ล่างหลายเอาบนนำอะนะเฮาเฮาต้องกันดิบ่แม่นว่าเฮาบ่กัน
ต่อ
ฮะ
จ้า
นั่นแหละ
เฮงซื้อปั่นต่ออยู่ซั่นดอก
ซื้อปั่นต่อดิ บัดนี้อันนั้นอันบัดนี้อันที่ว่าหยังก่อนคุณน้อยคุณน้อยว่า
ที่นี่หนูก็ตื่นเช้ามาหนูก็มีเงินน้อยหนูก็เลยโทรไปหาอาจารย์หนูว่าอยากให้อาจารย์ซอย
ค่ะ
อาจารย์เส้นขาน่ะว่า เขาสิมาปลดหมอหนูแล้วอาจารย์นั่นหนูอยากให้อาจารย์ซอยว่าเลขอาจารย์น่ะอยากเน้นตัวใดหนูอยากฮู้
ค่ะ
พอดีอาจารย์ก็เลยบอกว่าให้ซื้อสามเก้าจัดสามเก้าจัดไปเลยลางกับอันสามห้าเจ็ดอาจารย์ก็เลยบอกว่าเจ้าบอกเขาไปเลยว่าสูจะฟ้ามาปลดหมอกูมื้อนี้มื้ออื่นสูจังมาปลดให้เจ้าบอกเขาว่าจังซี่ อาจารย์ว่าหนูก็เลยดีใจพอหนูได้คุยกับอาจารย์แล้วคนหัวหนูลุกคล้ายๆคือสิว่า โตที่เพิ่นบอกนี่มันถูกแล้วเพราะว่าตามที่หนูเคยไปขอเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงมานี่ขนหัวหนูลุกยามไหนหนูสิถูกเลขตลอดจังซี้แหมพี่
โอ้ย
มันเป็นคล้ายๆจิตสัมผัสเพิ่นรับรู้จังซี้แหม
เว้าเอง เว้าให้ขนหัวลุกอีกแล้วบัดนี้
หนูเคยไปบน หนูเคยไปบนบานศาลกล่าวอิหยังเดะพี่เวลาหนูทุกข์มาคักหนูบ่มีที่พึ่ง
น้อย เดี๋ยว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  แม่นอยู่ดอก
หนูไปขอบนนี่ คันขนหัวหนูลุกนี่คือจั่งว่าเพิ่นเพิ่นรับรู้ว่าซอยแล้วบัดทีนี้หนูถูกเลยเดะ
ป๊าดเด้อคนเอาเตอะแสดงว่าเตอะน้อยเดี๋ยวถามคุณน้อยคุณน้อยถามแหน่มีสายเชื้อสายพญานาคแม่นบ่
นั่นแหละหนูเลยว่า จ้ะ จ้ะ
มีองค์แม่นบ่
อัน ก็บ่มีหยังพี่แต่ว่าหนูเป็นคล้ายๆคนจิตอ่อนแล้วเพิ่นเข้าสัมผัสแบบจั่งใดบุหนูก็บ่รู้แต่ว่าผู้อื่นไปนำกันทุกคนบ่เป็นมีหนูเป็นผู้เดียว
ค่ะ
มื้อคือมื้อนั้นคือกันพี่งวดที่หนูถูกเลขกัน หนูไปขอปู่หนูก็เลยว่าสาธุปู่เอ้ยคันลูกหลานมีโชคมีลาภอีหลีให้ปู่ไปเข้าฝันเด้อจั่งซี้ขนหัวหนูลุกยาวบัดทีนี้พอมื้ออื่นมาหนูถูกเลขเสยแหมนี่แหละคือจั่งหนูคุยกับอาจารย์จั่งซี้แหละ
ค่ะ ค่ะ
หนูว่าเอ้าแปลกงวดนี้สิบ่ถูกเลขอยู่บ่เพิ่นเว้ายามใดเว้าเรื่องเลขเรื่องหยังคือขนหัวลุกขนโตลุกคล้ายๆคือหนูว่าหนูสิรู้รู้ดีแหมพี่ว่าถ้าเลขมันเข้าหรือเพิ่นบอกสิมันถูกมันสิขนหัวลุกถ้าเพิ่นเว้าแบบเฉยๆแบบบ่มีขนหัวลุกคล้ายๆคือจั่ง บ่มีจิตสัมผัสคล้ายๆเฮ็ดหนูรู้อิหยังซี้หนูก็งงคือกันอยู่ดอก คือมื้อที่หนูไปขอบนปู่อยู่อั่นอยู่อั่นอยู่ศาลหลักเมียงหนูนะพี่หนูบ่มีทางออกแล้วนะ
ค่ะ
หนูติดขัดคักบัดทีนี้หนูเลยว่าปู่เอ้ยให้ปู่ซอยหนูนี่เด้อบัดนี้ยามมื้อคืนมาน่ะหนูฝันว่าเพิ่นหอบขนมกับนมน่ะมาให้หนูหลายหลาย หนูเลยว่าป๊าดปู่คือให้ลูกหลานหลายแท้อันใดหนูสิกินเบิดเอาไปเลยเอาไปเลยปู่แล้วเหลือกินอยู่ว่าซั่นตื่นยามมื้อเช้ามาพี่รู้บ่หนูถูกเลขไว้หนูถูกเลขหมื่นห้า
อื
นี่แหละมันเป็นมันเป็นมีเส้นแบบคล้ายๆคือหนูเคยไปขอเลขนำปู่ศาลหลักเมียงบัดนี้หนูคุยกับอาจารย์เซียนขาน่ะ
ม
สภาพเดียวกันเบิดเลยที่ว่าขนหัวลุกขนโตลุกหนูเลยคิดว่ามื้อนี้หนูจะถูกเลขบ่หนูว่า
หลังแต่ว่าเลขตอนนี้ตอนนี้เอาสามห้าเจ็ดไปแล้วแม่นบ่ค่ะ
นั่นแหละ จ้า
ตอนนี้อ่าเว้าเรื่องที่คุยกับอาจารย์ ขออาจารย์อาจารย์บอกว่า จั่งใดก็ค่ะย้ำอีกแหน่ค่ะ
ให้เอาสามห้าให้เอาสามห้าเจ็ดกับมัน สามเก้าล่าง หนูว่าหนูบ่มีเงินไปเสียค่าไฟเขาสิมาปลดหม้อเราก็เลยบอกหนูว่า
อืม
สูอย่าฟ้าวมาปลดมื้ออื่นสูจั่งมาปลดให้เจ้าว่าจั่งซี้อาจารย์บอกหนูนะหนูเลยขนหัวลุกยาวมาตอนหนูเว้ากับเลายามใดเลาเว้าเรื่องเลขนี่หนูจะขนหัวลุกแต่ว่าเราคุยอย่างอื่นบ่ได้เว้าเรื่องเลขนี่หนูจะธรรมดา
จ้ะ
หนูก็เลยคิดว่า แสดงว่าเลขมันเข้าแล้วบ่เลขมันถูกแล้วบ่ที่เพิ่นบอกหนูก็เลยว่าจั่งซี้
ค่ะ เน้นย้ำความฝันคุณน้อยพร้อมนะคะได้กินหลังจากเสี่ยงเลขสามเก้าไอ้ซื้อเลขสามเก้าเรียบร้อยเนาะค่ะ
จ้า
วันเลขออกเช้าวันเลขออกเนาะค่ะอันนี้
จ้า
อี พี สองเนาะค่ะคลิปที่สองนี่ค่ะ คลิปแรกก็คือว่าฝันดีเกี่ยวกับสามเก้าเนาะค่ะอันนั้นอันนั้นก็คือลงไปแล้วเนาะค่ะบัดนี้เน้นย้ำเลขสามเก้าอีกซื้อสามเก้าตัวเดียว
จ้า จ้า
คุณน้อยฝันว่าได้กินลาบไก่เนาะค่ะ
จ้า
มีคนมาเฮ็ดลาบไก่ให้กินบักอย่างหลายค่ะ
จ้า
บัดมือมื้อเช้านี่โทรไปหาอาจารย์
จ้า
อาจารย์บอกว่า
จ้าอาจารย์ก็บอกเลขอีก
เออ เออ บอกว่าโทรไปหาอาจารย์บอกว่าเขาสิมาเอาหม้อไฟไปแล้วบ่มีเงินจ่ายค่าหม้อไฟคุยกับอาจารย์แบบนี้
จ้า จ้า จ้า
อาจารย์ก็เลยว่า
แต่ว่าก็ดีดีแปลกอย่างหนึ่งว่ามันตอนว่าตอนหนูโทรไปอาจารย์ก็รับปุ๊บหนูก็เลยแบบว่าเออแสดงว่าอาจารย์ใจโชคดีบ่แต่เก่าเราคือว่าถ้าผมผู้ใดโทรมาผมอยากรับผมก็สิรับผมบ่อยากรับผมก็บ่รับพอจนหนูโทรไปปุ๊บอาจารย์รับหนูตลอดเลยหนูบ่เคยได้รอ้สายถาจักเที่ยหนูก็งงอยู่
โอ ค่ะ บัดนี้อาจารย์ก็เลยว่าให้สามห้าเจ็ดข้างบน
จ้า
เอาสามเก้าข้างล่าง
แล้วก็ซุมอื่นเพิ่นจ้าแล้วนอกนั้นเพิ่นบ่เว้าถึงเลยเพิ่นจะเว้าถึงของกูแค่นี้แล้วเพิ่นบอกหนูว่าจัดไปเลยเจ้าเพิ่นก็ว่าจังซี่ แล้วให้เจ้าบอกเขาว่าสูอย่าฟ้าวมาปลดหมอกมื้อนี้มื้ออื่นสูจังมาปลดให้เจ้าบอกเขาไปเลยว่าซั่น คนหัวหนูลุกยาวเลยทั้งตัวหนูว่า
โอ
หนูก็เลยว่าโอ้สาธุอาจารย์เลยซั่นดอกถ้ามันออกนี้อีหลีหนูสิร่วมทำบุญกับอาจารย์หลายๆหนูว่า
้
คือว่าอาจารย์เป็นสะพานบุญให้หนูปลดโศกปลดอันได้โชคได้ลาภหนูว่าปลดหนี้ปลดสินว่า
บอกว่าอย่าเฝ้ามาปลดหม้อตอนนี้อย่าเพิ่งมาปลดหม้อมื้ออื่นจังมาปลด
เพิ่น จ้า
หลังจากเลขออกแล้ว
เราว่า เจ้าบอกเขาไปเลย
จ้ะ
จ้าแล้วว่าเจ้าบอกเขาไปเลยว่าสูจะฟ้าวมาปลดหม้อกู มื้ออื่นสูจังมาปลดเราเอาจังซี่เลยเด้
ค่ะ
เราเอากูเลยเด้มื้ออื่นสูจังมาปลดหม้อกูสูอย่าฟ้าวมาปลดมื้อนี้แล้วว่าหนูก็เลยเข้าใจว่า เออแสดงว่าจังได้เลขอาจารย์ก็ถือแท้ๆจังซั่นอาจารย์บ่กล้าการันตีแบบนี้หนูว่านะ
ปู่ ปู่เทียมเพิ่นล่ะมั้ง เอาคันซั่นก็สิแม่นอาจารย์เทียมปู่เทียมเพิ่นเนาะเอา อันนี้ก็เป็นการเน้นย้ำ
คนหัวหนูลุกยาวเลยเด้หนูเว้ากับเพิ่นยามใดบ้าวะ หนูก็งงอยู่
เป็นการเน้นย้ำเนาะค่ะเป็นการ
หนูคิดว่าจ้า หนูคิดว่าถ้าเป็นมื้อที่หนูสอนทั่วพี่ฟังมื้อนี้เพิ่นเว้าเรื่องนี้หนูขนหัวลุกอีกสภาพเก่าเลยหนูเลยงงแต่ขนาดหนูเว้ากับพี่ยังได้เรื่องเลขหนูก็ธรรมดาเลยพี่
ค่ะ
นี่แหละ แต่ว่าก็แปลกอย่างเดียวแต่เรารับสายหนูปุ๊บโทรไปจั่งใดเราก็รับปุ๊บ ทุกเที่ยหนูเห็นเพิ่นเว้าในคลิปเพิ่นก็ว่าค่ะเพิ่นอยากรับเพิ่นก็รับเพิ่นบ่อยากรับเพิ่นก็บ่รับจังซี้นะหนูก็เลยโทรไป
อืม บ่แม่นว่าเพิ่นอันนั้นสายเพิ่นบ่ว่างซี้นะลางเที่ยเพิ่นก็สิติดงานติดธุระเพิ่นก็ไหว้ของแต่เช้าเนาะค่ะวันที่เลขออกนี่ก็ต้องเตรียมอาหารเตรียมของเตรียมหยังถวายให้ปู่คือกันเนาะค่ะ
จ้า จ้า จ้า
เพิ่นก็อยากให้เลขเพิ่นออกคือกันแล้วก็โปรดโปรดโปรด
จ้า จ้า
เอฟ ซี ทุกคนทั่วโลกนั่นล่ะค่ะเปิด
โอ้ยมันออกตัวนี้นี่หนูย้านหนูเต้นฮ้อง
อาจารย์
<laughs> รอลุ้นมื้อนี้
<laughs> เอาอันนั้นซื้อแล้วบ่บัดนี้สามตัวสามตัวไปจัดแล้วบ่
ถ้าออกนี่หนูจะโทรไปหาเพิ่นก่อนก่อน จ้ากำลังสิไปจ้ะถ้ามันออกตัวนี้นี่หนูจะโทรไปหาอาจารย์ก่อนพี่เลย
เอ้า <laughs> คันแม่นออกตัวนี้
หนูว่าสาธุจังใดก็ขอให้เลขอาจารย์เขาเด้อหนูภาวนาตลอดเลย
คันแม่นเลขออกตัวนี้อย่าลืมโทรมาหาพี่เด้อ
จ้าจ้าจังใดแต่ตอนแรกสายตรงคืออาจารย์ละก่อนเลยพี่
แม่นแม่นแม่นค่ะ
เพราะว่า
เพราะตอนนี้อาทิตย์
อาจารย์เพิ่นเป็น สะพานบุญให้หนูเด้
แม่นแม่นค่ะแม่นอยู่ค่ะ หาเพิ่นโลดโทรหาอาจารย์โดยตรงเลยค่ะ
จ้า
เนาะ
จ้า
เฮงๆปังๆเด้อคุณน้อยมื้อนี้
โอ้หนูดีใจจ้าสาธุ
แต่ว่าเน้นย้ำแล้วนะคุณน้อยเนาะคุณน้อยก็มาเน้นย้ำทั้งๆที่ยังไม่ได้ไปเอาสามตัวเด้อค่ะ
จ้า
เพิ่นก็โทรมาเล่ามาบอกให้แอดฟังก่อนเนาะค่ะ
จ้า
เพื่อความมั่นใจแต่ว่าอาจารย์ก็เน้นย้ำไปแล้วเนาะค่ะทำคลิป
จ้า จ้า พี่ได้เคยโทษพี่ได้เคยคุยกับอาจารย์ตัวอาจารย์ฟังบ่ที่หนูเว้าสู่พี่ฟังสิเลียงหนูโทรไปหาอาจารย์พี่ได้เว้าสู่อาจารย์ฟังเสียไป
เว้าเลยดิล่ะเพิ่งเว้าเมื่อเช้านี่
บ่อาจารย์ว่างเลยละพี่
จ้ะ เพิ่นก็บ่ว่าเพิ่นก็ว่าเอออัน โทรไปหาเพิ่นอยู่เพิ่นว่าน้อยอ่ะคุณน้อยอ่ะโทรไปคุยกับเพิ่นอยู่เพิ่นว่าจั่งซี้นะ
จ้า
จ้ะ
จ้า
นั่นล่ะก็โทรมาเว้าให้ฟังอยู่สิล่ะเพิ่นเพิ่นเว้าสั้นๆเพราะว่าเวลากระชั้นชิดมื้อเช้านี่ต้องรีบรีบอ่าลงคลิปค่ะ
จ้า จ้า
เนาะ
จ้า
อาจารย์เราก็ปรารถนาดีให้ เอฟ ซี ให้คนที่ร่วมสายบุญปู่สร้างปู่พญานาคสีเงินเพิ่นอยากให้ได้ทั่วโลกกันเนาะค่ะให้อยากได้ให้อยากให้ได้ทุกคนนะคะ
จ้า
งวดนี้
จ้า
เอาเฮงๆปังๆเป็นงวดแรกเนาะค่ะที่ร่วมบุญร่วมร่วมสร้างนำกันกะปู่สิโปรดภัยสุผู้สุคนนี่ล่ะ
จ้า จ้า จ้า
อย่าลืมเอาสามหกกันนำแน่เด้อ
จ้าจ้าพี่
เออเอาขอบคุณหลายๆเด้อคุณน้อยที่มาอ่าเว้าให้ฟังเนาะค่ะแบ่งปันแนวทางสร้างความมั่นใจให้กับเพื่อนๆ
จ้า
เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่แบ่งปันเนาะค่ะก็ขอให้มีโชคมีลาภเฮงๆปังๆหลายๆเด้อคุณน้อยมื้อนี้เด้อ
จ้า จ้า จ้าสาธุ
จ้ะ ค่ะ กับขอบพระคุณมากค่ะคุณน้อยค่ะ
จ้าขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า
ค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องเนาะค่ะพอดีคุณน้อยเพิ่นโทรมาย้ำให้ อ่าโทรมาเว้าให้แอดฟังเนาะค่ะแอดก็อดบ่ได้เนาะค่ะ จะเสนอ ให้ เอฟ ซี เบิ่งกันเนาะค่ะ อย่าว่าเป็นการ ย้ำตัวเลขเนาะค่ะหรืออาจสิเป็นว่าความแนวทางความคิด เอ่อเป็น ของคุณน้อยนะคะเฉพาะของคุณน้อยเนาะค่ะเอามาลงให้ เอฟ ซี แฟนช่องได้เบิ่งกันอย่าว่าลงซ้ำๆซากๆเด้อค่ะแต่ว่า เล่าอ่าหม้อไฟเล่าสิตัดเนาะค่ะโทรไปหาอาจารย์อาจารย์ก็ให้เลขแล้วว่าสองตัวนี้คือกัน เอ้า ฝากขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เนาะค่ะกราบขอบพระคุณเด้อคนกดไลค์กดแชร์ให้ให้มีแห้งๆมันๆปังๆถึงรางวัลที่หนึ่งถึงรางวัลใหญ่ๆรวยรวยรวยค่ะมื้อนี้บ่ายสามโมงครึ่งถึงสี่โมงแลงเนาะค่ะ มีเฮปังๆมันๆสุขสุขคนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ